ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Mania ที่จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับเทคโนโลยีสุดล้ำจากยานรบแห่งท้องทะเลลึกกับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ระดับตำนาน สองพันยี่สิบหก SSBN เจ็ดร้อยสามสิบสอง หรือที่รู้จักกันในชื่อ ยู เอส เอส Alaska เรือดำน้ำบรรทุกขีปนาวุธข้ามทวีปจากกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญเพื่อพร้อมรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ เรือดำน้ำลำนี้ไม่ใช่แค่ยานรบทั่วไป แต่คือเสาหลักของระบบป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ที่ยังคงความล้ำหน้าและทรงพลังไม่แพ้ใคร สำหรับเวอร์ชั่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการอัปเดตหอลายจุดทั้งในส่วนของระบบนำทางอัตโนมัติที่ถูกเสริมด้วย เอ ไอ รุ่นล่าสุดทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินและการตรวจจับเป้าหมายได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ระบบควบคุมการยิงขีปนาวุธ Trident ไอ ไอ ดี ห้า แอล อี ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มระยะยิง ความแม่นยำและความน่าเชื่อถือให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่าในแง่ของเครื่องยนต์ SSBN เจ็ดร้อยสามสิบสอง ใช้พลังงานจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เอส แปด จี Reactor ที่ไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงตลอดอายุการใช้งานกว่า สามสิบ ปีพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ Single Shaft Turbine ที่ให้แรงขับเคลื่อนมหาศาลและเสียงเงียบยิ่งกว่าที่เคย ทำให้สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับได้ดีเยี่ยม ทั้งยังสามารถแล่นได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนโดยไม่ต้องโผล่พ้นน้ำ แม้จะเป็นเรือรบแต่ภายในถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของลูกเรือโดยเฉพาะ มีพื้นที่พักผ่อนห้องออกกำลังกายห้องครัวขนาดใหญ่และระบบควบคุมอากาศที่ทันสมัยเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้น้ำได้อย่างมีคุณภาพ ข้อมูลการสื่อสารและเชื่อมต่อภายนอกก็ได้รับการติดตั้งด้วยระบบดาวเทียมความเร็วสูงเพื่อรองรับการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์และการสื่อสารที่ปลอดภัยระดับสูง ด้านความปลอดภัยและการควบคุมเรือ SSBN เจ็ดร้อยสามสิบสอง มีระบบช่วยเหลือผู้ควบคุมแบบอัตโนมัติ ระบบตรวจจับวัตถุใต้น้ำรอบทิศทาง และโปรแกรมจำลองสถานการณ์รบเพื่อเตรียมความพร้อมให้ลูกเรือตลอดเวลา ทั้งนี้ยังมีระบบป้องกันการแฮกและ electronic warfare ที่เสริมเกราะความมั่นคงด้านไซเบอร์อย่างเข้มข้น สุดท้ายนี้ สองพันยี่สิบหก SSBN เจ็ดร้อยสามสิบสอง เป็นมากกว่าเรือดำน้ำทั่วไปเพราะมันคือตัวแทนของอำนาจยุทธศาสตร์และความสามารถทางเทคโนโลยีของโลกอนาคต หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้เทคโนโลยีการทหาร ห้ามพลาดการติดตาม Motor Mania กับภารกิจลับลึกกลางมหาสมุทรจากเรือลำนี้เด็ดขาด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสายทหารจากทั่วโลก